บิ๊กเต่าเอาจริงนะครับเตรียมเปิด10 คลิป 10 โมงเช้าพรุ่งนี้เกี่ยวกับคดีสินบนทองครับและนอกจากนี้เนี่ยวันนี้หอบเอาสำนวนกว่าหมื่นหน้าทีเดียวไปยื่นปปช.ฟันผู้ที่เกี่ยวข้อง6 รายที่เกี่ยวกับคดีสินบนทองนะครับที่สำนักงานปปช.วันนี้ครับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้นำสำนวนสอบสวนพยานหลักฐานสำคัญยื่นปปช.ดำเนินการกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐและบุคคลที่เกี่ยวข้องหลังจากสืบทราบพบพฤติการให้สินบนแลกเปลี่ยนการช่วยเหลือทางคดีโดยเปิดเผยว่าการดำเนินการวันนี้ก็คือการส่งมอบสำนวนและยื่นเรื่องเพื่อคัดค้านกรรมการปปช. 1 ท่านโดยขอให้ระงับเข้าร่วมพิจารณาหรือสอบสวนเนื่องจากมีข้อเท็จจริงว่ากรรมการดังกล่าวอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นอกจากนี้ยังเตรียมดำเนินการยื่นหนังสือรายงานถึงประธานสวให้ทราบเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของกรรมการปปช.รายนี้ด้วย ส่วนความคืบหน้าของคดีบิ๊กเต่ายืนยันว่าตอนนี้การสืบสวนสอบสวนดำเนินการเสร็จสิ้นกว่า90%มั่นใจน้ำหนักพยานหลักฐานว่าเพียงพอจะดำเนินคดี โดยปัจจุบันแจ้งข้อกล่าวหาบุคคลที่เกี่ยวข้องรวม6ราย โดยให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับหลังจากการเข้ายื่นสำนวนว่าพยานหลักฐานที่นำมายื่น บรรจุใน7กล่อง38แฟ้มเอกสารประมาณหมื่นหน้า พร้อมคลิปหลักฐานอีกจำนวนหนึ่ง โดยระบุรายละเอียดผู้ถูกกล่าวหา6ราย ประกอบด้วยข้าราชการปัจจุบัน2หนึ่งในนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.ด้วย และก็อดีตข้าราชการ2รายรวมทั้งพลเรือนอีก2ส่วนความคืบหน้าของคดีอีก10%ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ระหว่างพิจารณาของพนักงาน ว่าจำเป็นต้องสอบปากคำพยานหรือผู้ให้การเพิ่มเติมหรือไม่ ผู้สื่อข่าวถามถึงความกังวลว่ามีการตอบโต้จากฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาอาทิพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน บิ๊กเต่ายืนยันว่าไม่ได้มีการเตรียมการรับมืออะไร เป็นพิเศษเพราะดำเนินการตามข้อเท็จจริงไม่ได้กลั่นแกล้งส่วนตัวไม่ได้โกรธเคืองกัน ให้กำลังใจทุกฝ่ายต่อสู้คดีและได้ชี้แจงถึงกรณีข้อมูลที่ได้รับจากพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยอดีตนายตำรวจคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่าไม่ใช่การออกมาแฉแต่เปิดเผยความจริงถึงช่วงเวลาที่ต้องทำงานร่วมกับผู้บังคับบัญชาที่ขาดคุณธรรมถูกเอารัดเอาเปรียบและโยนความผิดซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะนำไปสู่การสะสางคดีอื่นด้วย สำหรับขั้นตอนดำเนินการหลังจากนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของปปช.ว่าจะไต่สวนเองหรือส่งสำนวนกลับมาให้ตำรวจ ถ้ามีการส่งกลับกระบวนการของตำรวจจะใช้เวลาน้อยกว่าระบบไต่สวนปปช.คาดว่าไม่กี่เดือนในการสรุปสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องได้ โดยคาดจะมีความชัดเจนภายในสัปดาห์นี้และย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำผิดของปัจเจกบุคคลไม่ได้เลวร้ายทั้งองค์กร ปปช.ก็ยืนยันว่าต้องการปัดกวาดบ้านเมืองเหมือนกับที่ตำรวจได้รับคำยืนยันแล้วว่าไม่มีการช่วยเหลือนะครับบิ๊กเต่ายังพูดถึงคดีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผบ.ตร.และพวกที่ถูกกล่าวหาเรื่องความเชื่อมโยงเว็บพนันว่าตอนนี้อยู่ในความรับผิดชอบของ2องค์กรอิสระคือปปช.และคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ซึ่ง ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีความลำเอียงหรือเลือกปฏิบัติระหว่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าในวันพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติจะมีการแถลงข่าวครับเดี๋ยวรอเลยแล้วก็จะเปิดคลิปเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมี10 คลิปด้วยกัน